รู้หรือเปล่าว่าคลองสามมีร้านลับร้านหนึ่งที่บรรยากาศโคตรดีและรสชาติอาหารโคตรอร่อย วันนี้เราอยู่ที่ร้านบ้านล้านข้าวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นร้านประจำที่เรามาโคตรบ่อย เพราะว่าแม่เราชอบมากครับ ทุกวันสำคัญของครอบครัวแกก็จะบอกว่าให้มาร้านนี้ครับ เอาจริงๆเขาทำอร่อยทุกเมนูเลยนะ แล้ววันนี้เราก็จัดปลากระพงสองใจครับ เป็นเมนูใหม่ คือมันดีตรงที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งคือผัดเม็ดมะม่วงและอีกฝั่งหนึ่งคือคั่วพริกเกลือ ปลาหนึ่งตัวกินได้ทั้งสองเมนูครับ โคตรคุ้มและเนื้อปลาอย่างสด ไปต่อกับผัดสามเหม็นครับ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าการเอาชะอมกระเทียมโทนแล้วก็สตอมาผัดใส่กุ้งกับวุ้นเส้นแล้วมันจะอร่อย แต่พอได้ลองแล้วคือแม่งอร่อยมาก ใดๆคือกระเทียมโทนหวานมาก ไปต่อที่โป๊ะแตกทะเลนะครับ เหมือนเขายกทะเลมาไว้ในหม้อไฟ แล้วหอยแมงภู่คือตัวอย่างใหญ่ เอาจริงๆผมบอกเลยว่าเมนูเนี่ยถูกใจสายกับแกล้มมาก เพราะว่าซดน้ำทีนี่คือโล่งคออะและที่สำคัญเลยคืออย่าลืมสั่งกบผัดพริกขี้หนูมาด้วย แล้วกบคือไม่มีกลิ่นเลยนะ เขาผัดได้ถึงเครื่องมาก ไปต่อกับยำปลาดุกฟูครับ คือฟูน่ากินมาก แล้วบอกเลยว่าน้ำราดที่นี่คือที่สุด แล้วก็อย่าลืม top ด้วยถั่วกับมะม่วงแบบนี้นะ แล้วก็ราดน้ำให้ฉ่ำๆไปเลย เดี๋ยวไปกินให้ดู
อร่อย
แล้วมาที่นี่นะเมนูที่ไม่สั่งไม่ได้เลยนั่นก็คือกุ้งทอดซอสมะขามครับ top ด้วยหมี่กรอบหนาๆนะครับแล้วกุ้งตัวอย่างใหญ่เลยครับราดซอสมะขามฉ่ำๆนะ บอกเลยว่าโคตรฟิน ตามด้วยหมี่กรอบนะ บอกเลยว่าเข้ากันเข้ากัน และไม่ว่ามากี่ครั้งนะครับพวกกุ้งหอยปลาหรือวัตถุดิบที่เขาเอามาทำอาหาร คือสดใหม่อยู่เสมอครับแล้วเขาทำจานต่อจานนะเสิร์ฟแบบร้อนๆเลย ซึ่งวันนี้นะครับเรามากินกับที่บ้าน 3 คนครับหมดไปประมาณ 1,700 ครับราคานี้รวมเบียร์สดด้วยโคตรคุ้ม แล้วที่นี่ก็มีเมนูค่อนข้างเยอะเลยครับเป็นทั้งกับข้าวอาหารจานเดียวอร่อยทุกอย่างครับแถมบรรยากาศร้านโคตรดีครับข้างนอกตอนเย็นๆนี่อย่างสวยเลยครับเลือกได้ว่าจะนั่งข้างนอกหรือว่านั่งในห้องแอร์แล้วคือไม่ได้มาแป๊บเดียวครับมีโซนใหม่ให้นั่งและพิกัดร้านนะครับถ้าขับรถมาจากฝั่งคลองหลวงเลี้ยวซ้ายตรงสะพานไม้ก่อนถึงวัดป่า5พระองค์ได้เลยสะพานไม้แข็งแรงครับเข้ามานิดหน่อยร้านจะอยู่ซ้ายมือและที่จอดรถก็คือเยอะมาก ถ้าใครอยากมากินข้าวกับครอบครัวนะครับบ้านล้านข้าวก็เป็นทางเลือกที่ดีเลย
คุณนะคุณนะ คุณนะโอ้โห